ห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาล1สื่อการสอนออนไลน์โดยคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อย โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูลสำนักงานเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
มาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาวุ่นวายอยู่บ้านคนเดียวที่โรงเรียนมีเพื่อนกลมเกลียวอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่าอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่าสวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนครับคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยคุณครูออสวันนี้ กิจกรรมเกมการศึกษา เด็กๆจะได้เล่นเกมนะครับ แต่ก่อนอื่นเด็กๆทำความเข้าใจก่อนว่าสำรวจร่างกายของเราเครื่องนุ่งห่มของเราเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ นะครับ เราจะต้องปกปิดร่างกาย นะครับใส่ เครื่องนุ่งห่มร่างกายของเรา มีอะไรบ้าง คิดไว้นะครับเพราะว่าคุณครูจะให้เด็กๆนะครับดูกล่องปริศนาแทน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  นี่คือกล่องปริศนาครับ ในนี้มันจะมีสิ่งของนะครับให้เด็กๆมองเห็นไหมครับข้างในมีอะไรครับ อ๋อมองไม่เห็นเพราะมันเป็นปริศนานะครับเป็นความลับ นะ อ่ะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้รู้ความลับในกล่องนี้อยากรู้ไหมครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วตั้งสติดีๆเกมการศึกษาเพื่อนะครับฝึกการสังเกต ฝึกการจำแนกแยกแยะฝึกการเปรียบเทียบ นะครับฝึกคิดวิเคราะห์ ฝึกคาดคะเนคาดเดา เพื่อหาคำตอบ นะครับพร้อมแล้วกล่องปริศนาเกมการศึกษาห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาลกับคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยวันนี้พร้อมแล้ว ในนี้มีอะไรเอ่ยแทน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 อุ้ยอุ้ย วายตกใจหมดเลยอ่ะเอาใหม่แทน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  เจอแล้วเด็กๆเห็นหรือยัง ยังไม่เห็นเหรอ จะใบ้ให้ก็ได้นะครับ เอาไว้ปกปิดใบหน้าปิดปากจมูกของไว้ที่หู ว้าอะไรเอ่ย เอาไว้ปิดปากปิดจมูก มีสายผูกของไว้ที่หูอะไรครับลูกอะไรนะ ใครตอบได้ อะไรครับ โอ้มีคนตอบได้แล้วเหรอใช่หรือเปล่า เอาไว้ปิดปากปิดจมูกมีสายผูกคล้องไว้กับหู โอ้ โควิดโควิดป้องกันป้องกัน แทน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 ถูกต้องใครตอบถูกว้าวเก่งจังเลยกล่องปริศนานะครับ นี่คือ นะครับสิ่งที่อยู่ในกล่อง แมส นะครับหน้ากากอนามัยนั่นเองสำคัญมากเลยนะลูกนะไปไหนมาไหนเนี่ยพูดคุยกับผู้คนหรืออยู่ในบ้านอยู่ในที่ชุมชนนะครับไปไหนต้องปิดหน้ากากอนามัยเพราะว่าป้องกันโควิดได้หน้ากากอนามัยใครตอบถูกอ้อปรบมือให้หน่อยเก่งจังเลยเก่งมากลูกเก่งมากเก่งจริงๆเลยเอาต่อไป กล่องปริศนาแทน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 ข้างในนี้มีอะไรเห็นไหมครับเห็นไหมลูก อ๋อมองไม่เห็นทีนี้คุณครูจะใบ้คำให้ อุ้ยตกใจหมดเลยอะไรนะอยู่ในนี้อ๋อ ลองทายสิครับ ใบ้คำให้แล้ว เอาไว้สวมใส่ที่ตัวสวมแขนซ้ายสวมแขนขวาแล้วติดกระดุมอะไรเอ่ยว้าวกล่องปริศนามีอะไรอยู่ในนี้ ลองทายสิลูกฟังอีกครั้งนะ เอาไว้สวมใส่ที่ตัวสวมแขนซ้ายสวมแขนขวาแล้วติดกระดุม โอ้อะไรนะ อะไรลูก คิดไม่ออกแต่มันรู้สึกได้ว่ามันเป็นตัวนี้ เอาไว้ สวมใส่ที่ตัวสวมแขนซ้ายสวมแขนขวาแล้วติดกระดุม ตอบได้ยัง ให้ตอบไม่ได้ อ้าวมาดูกันเฉลยแทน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  อะไรเนี่ย ว้าว เสื้อนั่นเองนะครับเสื้อนะครับเฉลยมาเป็นเสื้อเอาไว้สวมใส่ที่ตัวสวมแขนซ้ายสวมแขนขวาแล้วก็ติดกระดุมโอ้ใครตอบถูกปรบมือให้หน่อยปรบมือให้แรงๆเลยดีใจจังเลยเย้ สนุกไหมลูกเกมการศึกษานะครับกล่องปริศนาวันนี้เตรียมตัวให้ดีใครตอบถูกได้2คะแนนไปแล้วนะต่อไปแทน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 อะไรอยู่ในกล่องนะ อะไรนะ เห็นไหมครับมองไม่เห็น วู้หูยเจอแล้ว ฟังนะครับคำใบ้นะครับลูก เอาไว้สวมใส่ ร่างกายสวมขาขวาสวมขาซ้ายแล้วดึงมาที่เอว อะไรอ่ะ คิดออกไหมลูก ฟังอีกครั้งนะครับเอาไว้สวมใส่ร่างกายสวมขาขวาสวมขาซ้ายแล้วดึงขึ้นมาที่เอว ใครตอบได้ตอบได้ยังตอบได้ไหมครับลูกเฉลยแทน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 ว้าว นี่อะไรครับอ้อกางเกงนั่นเองกางเกงเอาไว้สวมใส่ที่ตัวสวมขาซ้ายสวมขาขวาแล้วดึงขึ้นมาที่เอวปรบมือให้หน่อยคนเก่งเก่งมากมากเลยลูกเก่งมากเลยใครตอบได้ได้3คะแนนไปแล้วนะ ต่อไปกล่องปริศนาของเรามองเห็นไหมครับ เห็นไหมลูกอะไรอยู่ในกล่องเห็นไหมครับ อ๋อมองไม่เห็นทีนี้คุณครูจะใบ้คำให้พร้อมไหมยังว้าวเจอแล้วฟังนะครับ เอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมซ้ายสวมขวา เอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมซ้ายสวมขวาทำจากผ้านุ่มๆอ๋ออะไรอ่ะ คิดไม่ออก คิดออกไหมลูก ฟังอีกครั้งเอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมเท้าซ้ายสวมเท้าขวาทำจากผ้านุ่มๆตอบได้ได้4คะแนนเลยนะใครตอบได้ตอบได้ยังติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมเท้าขวาสวมเท้าซ้ายทำจากผ้านุ่มๆ แป๊ว ถุงเท้านั่นเองใครตอบถูกถุงเท้านั่นเองนะครับเอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมเท้าขวาสวมเท้าซ้ายทำจากผ้านุ่มๆนะครับโอ้เก่งจังเลยปรบมือให้หน่อยเก่งมากเลยลูกอู้สุดยอดเลยนะมีแต่คนเก่งๆนะลูกนะว้าวทำไมมีแต่คนเก่งๆอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดเลยลูกคุณครูออสอ้าวต่อไปสุดท้ายคะแนนที่5ใครจะได้ไปเห็นไหมครับอยู่ในกล่องมองเห็นไหมลูกมองไม่เห็นคุณครูจะใบ้ให้นะครับพร้อมไหมยังพร้อมแล้วไป ว้าวเจอแล้วใบ้คำให้นะครับพร้อมหรือยังนี่อะไรอ่ะ มีเสียงด้วย เสียงปิ๊บปิ๊บด้วย <laughs> มีเสียงด้วยเหรอฟังใบ้คำนะครับ เอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมเท้าขวาสวมเท้าซ้ายแล้วพาเราเดินไป โอ้ อะไรนะ กล่องปริศนานี่มันช่างมีแต่คำที่ให้เราคิดเหลือเกินเนาะคิดก็คิดไม่ออกคิดก็คิดในใจว่าจะออกอะไร ได้ไหมครับอีกครั้งนะครับเอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมเท้าซ้ายสวมเท้าขวาแล้วพาเราเดินไป อะไรอ่ะ คิดออกไหมลูก ได้ไหมอุ้ยบางคนตอบได้ เอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมเท้าซ้ายสวมเท้าขวาแล้วพาเราเดินไปแทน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  เอ้ยอะไรอะ แทนรองเท้านั่นเองว้ารองเท้านะครับมีสองข้างเพราะว่าคำใบ้เขาบอกว่าเอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมเท้าซ้ายสวมเท้าขวาแล้วพาเราเดินไปว้าใครตอบถูกอ๋อเก่งมากเลยลูก รองเท้าเอาไว้สวมใส่ที่เท้าสวมเท้าซ้ายสวมเท้าขวาแล้วพาเราเดินไปใครตอบถูกทั้งหมดได้5คะแนนเต็มดาวใหญ่ไปเลยอ้าวปรบมือให้คนเก่งหน่อยเก่งมากเลยลูกสนุกไหมครับสนุกไหมกล่องปริศนาเนี่ยมีหลายอย่างอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับคุณครูออสจะพยายามเอาออกมาให้เด็กๆทายเด็กๆสนุกไหมนะครับถ้าเด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนเด็กๆจะได้รู้ว่าข้างในนี่มีเยอะมากอ๋อมีเต็มไปหมดเลยมีเรือมีเครื่องบินสารพัดเลยนะลูกนะถ้ามาเรียนที่โรงเรียนเพิ่มเติมให้นะครับวันนี้เรามาเรียนรู้เกมการศึกษาและเด็กๆได้คิด นะครับตามคำใบ้นะครับและได้เฉลยออกมาบางคนตอบถูกบางคนตอบได้ไหมลูกอ่ะฝึกนะครับคิดวิเคราะห์คิดคำนวณและคิด นะครับ ฝึกในสมาธิความจำนะครับและการคาดคะเนวันนี้เกมการศึกษาคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยมาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาวุ่นวายอยู่บ้านคนเดียวที่โรงเรียนมีเพื่อนกลมเกลียวอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่าอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่าเกมการศึกษากับคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาลวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย